ทุกปีจะมีกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาบริเวณชายแดนด้านปราสาทพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษนะคะแต่ปีนี้พิเศษเพราะว่ามีฝ่ายปกครองมีประชาชนของทั้งสองประเทศที่มาร่วมด้วยส่งสัญญาณอะไรที่เป็นสัญญาณที่ดีของทั้งสองประเทศหรือไม่ติดตามกับคุณพจนีใสกระจ่างค่ะ
ผู้บังคับหน่วยทหารของไทยและกัมพูชาร่วมแข่งขันกีฬาเปตองบริเวณจุดประสานงานช่องตาเท่าชายแดนไทยกัมพูชาด้านปราสาทพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีกองกำลังทหารของสองประเทศส่งเสียงเชียร์ ภาพความสนุกสนานของนักกีฬานอกจากผู้บังคับบัญชายังมีกำลังพลที่ร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลแม้จะไม่หวังผลแพ้ชนะแต่ทุกคนต่างเต็มที่กับการแข่งขันครั้งนี้ กีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ทหารไทยกัมพูชาจัดขึ้นต่อเนื่องแต่ปีนี้คึกคักเพราะมีการเชิญฝ่ายปกครองและพลเรือนมาร่วมซึ่งชาวกัมพูชาบอกว่าดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมเพราะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไทยและกัมพูชาเปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้อง
ជារៀងរាល់ឆ្នាំរបស់ឯកឧត្តមឧត្តមសេនីយ៍ត្រីណាត់អ៊ីនមេបញ្ជាការកងកម្លាំងសរណនារីក៏ដូចជាក្នុងនាមមេបញ្ជាការកងពលធំលេខ3អញ្ចឹងការងារទំនាក់ទំនងជារៀងរាល់ឆ្នាំគឺយើងបង្កយើងខំទំនាក់ទំនងឲ្យបានល្អរវាងកងទ័ពនៅតាមព្រំដែនក៏ដូចជាប្រជាជននៅតាមព្រំដែនអញ្ចឹងយើងទំនាក់ទំនងល្អធ្វើឲ្យប្រទេសយើងមានសុខសន្តិភាព។
ลาบหมูเนื้อโคหันและส้มตำคือเมนูอาหารที่ถูกนำมาต้อนรับคณะทหารและชาวกัมพูชาที่มาร่วมกิจกรรมการพูดคุยที่เป็นกันเองบนโต๊ะอาหารของผู้นำหน่วยทหารสองประเทศไม่ว่าจะเป็นประเด็นการพัฒนาชายแดนร่วมกันทั้งเรื่องความมั่นคงการค้าชายแดนโดยเฉพาะประเด็นการเปิดพระวิหารในฝั่งไทยที่หน่วยทหารในพื้นที่รวมถึงฝ่ายปกครองเห็นตรงกันว่าต้องการให้มีการเปิดประตูทางขึ้นปราสาทพระวิหารในฝั่งไทยเหลือเพียงผู้นำรัฐบาลสองประเทศจะเจรจาร่วมกันว่าจะสามารถเปิดการท่องเที่ยวปราสาทพระวิหารฝั่งไทยได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนคือหน่วยทหารหรือแม้แต่ จังหวัดหรือประชาชนในพื้นที่เนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็ทำงานร่วมกันประสานสัมพันธ์เป็นชายแดนแห่งสันติภาพร่วมกันมาโดยตลอดแต่ว่าในการที่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดก็เป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลครับเรามีความกังวลอะไรไหมในข้อเท็จจริงเนี่ย <coughs> เราเองเนี่ย เราก็ไม่ได้ มีกังวลอะไรเท่าไหร่นักนะถ้าทางรัฐบาลจะมีนโยบายในการเปิดการท่องเที่ยว เราก็แค่มากำหนดมาตรการร่วมกันว่าจะทำยังไงเพื่อให้มัน สามารถอำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวได้ครับ
ความพยายามผลักดันให้มีการเปิดประตูทางขึ้นปราสาทพระวิหารฝั่งไทย ด้านอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษหน่วยทหารในพื้นที่รวมถึงภาคเอกชนของไทยและกัมพูชา ช่วยกันขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง จนเริ่มมีความชัดเจน เมื่อกรรมาธิการการต่างประเทศ เสนอให้นายกรัฐมนตรีของไทยนำประเด็นปราสาทพระวิหารเข้าหารือกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ที่จะเดินทางมาเยือนไทยในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่จะมีการนำประเด็นปราสาทพระวิหารมาหารือร่วมกันอย่างเป็นทางการ หลังประตูทางขึ้นปราสาทพระวิหารฝั่งไทยถูกปิดลงเมื่อ 10 ปีก่อน พจนีย์ ใสกระจ่าง ไทย PBS รายงาน